วันเกิดปีนี้จัดให้น้องเต็มๆ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์ภาพบ้านยกให้ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้องสาว พร้อมอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปีนี้อายุ ยี่สิบ แล้ว บ้านหลังนี้พี่ขอมอบเป็นของขวัญวันเกิด ให้กับคนที่เก่งที่กำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัว จะไว้อยู่เองและปล่อยเช่า หรือจะเก็บไว้เป็นเรือนหอ ก็ตามใจ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่ จริงๆอยากให้นานแล้ว แต่คิดไปคิดมา ให้ปีนี้น่าจะเหมาะที่สุด หลังจากนี้ขอให้น้องสาวมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป ที่ผ่านมาพี่อาจจะบ่นน้องเยอะมาก เพราะว่าเป็นห่วง แต่หลังจากนี้พี่จะปล่อยให้น้องได้คิดและตัดสินใจทุกอย่างเองแล้วนะ พี่จะอยู่ข้างหลังให้คำปรึกษาก็พอ มีสติให้มาก ขับรถให้ช้าลง กินของที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ และอย่าลืมออกกำลังกาย รักน้องมากๆ นารีนาถเชื้อแหลม โดยแฟนๆ ได้เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดแห่ชื่นชมพี่สาว อาทิเช่น เจนนี่รักน้องมากๆ ลิลลี่โชคดีที่มีพี่สาวที่เก่งและห่วงใยแบบเจนนี่ เจนนี่ก็โชคดีที่มีน้องสาวที่เก่งแบบลิลลี่